แนะนำด่านนี้นะทุกคนถ้าเจอพวกเกาะไอ้สีม่วงเนี่ย เกาะมันจะค่อนข้างเยอะ แนะนำวิธีเล่นก็คือใช้ตัวปืนกลเนี่ยเป็นตัวหลัก สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมชายพีนะครับเอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Metal Slug อ่าตอนนี้ก็ขึ้นเหมืองแปดค่อนข้างได้แล้วนะทุกคนสำหรับ บี พี เริ่มสตาร์ทที่ ล้านกว่า แต่ก็ ถ้าล้านหนึ่งเนี่ยจะชัวร์มากยึดฐานเหมืองแปดได้ แต่ละเหมืองก็จะต่างกันอย่างเหมืองนี้ก็จะมีคุณสมบัติที่ไลล่าถูกตัด damage แล้วก็ต้านสถานะปืนน้ำแข็ง แต่ในทีมก็ถือว่าไม่มีทั้งสองอย่างเลย ไม่มีตัวไลล่าไม่มีปืนน้ำแข็ง อันนี้ก็สามารถยึดฐานเหมืองนี้ค่อนข้างสบาย ก็ อย่าง ตัวเทคโนหินผลึกก็แนะนำให้อัพช่วงบนนะ รู้สึกราคามันจะถูกกว่าอันล่าง การบวกค่า บี พี ก็จะเท่ากัน แต่อันบนเนี่ยจะจะถูกกว่า ก็สรุปง่ายๆเลยก็คือบวกได้เยอะกว่าแน่นอน ถ้าอัพช่วงบนเต็มหมดทุกอย่าง หากใครกำลังสนใจเติมเกมราคาที่ถูกกว่า ผมขอแนะนำ Easycard คุณสามารถเติมผ่าน Facebook ที่มีผู้ติดตามได้ถึง สองหมื่นแปดพัน คน หรือเว็บไซต์ได้ สอง ช่องทาง เติมง่ายสะดวกรวดเร็วในราคาที่ถูกกว่าถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากใครสนใจเติมเกมสามารถ inbox มาที่ลิงก์ใต้คลิปหรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมขวาบนของคลิปเชี อ่ะ อย่างเมืองนี้ ต้านทาน เท่าไหร่ เริ่มต้น เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้านทานพวกอ่าสไนกับปืน บาซูก้า แนะนำให้ใช้ชุดรอง ลงไปเล่นก่อนนะทุกคน ถ้าชุดหลักมันมีโอกาสชนะมากกว่าชุดรองนะ แล้วก็อย่าลืมแบ่งทีมทุกคน ถ้าใช้ชุดหลักอ่าสามตัว แต่ถ้าไม่ไม่แยกกันออกนะ นี่ก็ลำบากอยู่ อือนี่ก็จะตายอย่างเดียว ถ้าเจอด่านที่แบบถูกตัด เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ พยายาม drop พวกไอตัวหินผลึกม่วงเนี่ย ทยอยกดเรื่อยๆนะทุกคน เพราะช่วงที่กดนี่ก็จะบวกค่า เอช พี เข้าไปอีก เมื่อกี้เกือบตายจริงนะเนี่ย ดีนี้ที่กดเอ่อตัวหินผลึกทัน อ่ะ อันนี้กี่ดาว ได้สามดาวพอดี โอ้โห วิสุดท้ายจริงๆ ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบ วิเนี่ยรู้สึกจะได้สองดาว แต่ดาวก็จะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ ถ้าอัพตัวหินผลึกไอตัวที่ได้สองดาวแล้วแบบจะถูกตัดแต้มเนี่ย ถ้าอัพมาได้ดาวสองดาวก็ ถูกหักหินผลึกเท่าเท่ากัน แล้วก็แนะนำอย่างหนึ่งอ่าอันนี้ตั้งสถานะไอตัวปืนสไนกับปืนบาซูก้าใช่ไหมแนะนำให้ตัวหลักเนี่ยตัวที่เราเล่นเนี่ยเอาตายเฉย <laughs> เดี๋ยว ก็คือแนะนำนะทุกคนให้เล่นตัวที่ไม่ใช่ถูกต้านสถานะ ก็อย่างมีตัวไลล่ากับปืนไฟแต่ปืนไฟนี่ไม่น่าเล่นเพราะอ่าปืน ปืนส้มอยู่เลย เป็นด่านที่ต้านสถานะ เอช พี ได้ค่อนข้างโหดมากลดตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พยายามเก็บหินเพื่อแล้วก็กดใช้เรื่อยๆนะทุกคน เดี๋ยวโอ้โห <laughs> ตายเลยสองรอบแล้วนะ ไม่เป็นไรทุกคนก็ยังมีเวลานาทีกว่าๆในการ แก้มือหลายๆรอบ สำหรับใครที่จะยึดเหมืองแปดก็ บี พี สตาร์ทเริ่มต้นอ่ะล้านกว่ายึดลำบากมาก แต่ถ้าเมื่อไหร่ล้านหนึ่งแสนเนี่ยน่าจะสบายแล้วตอนนี้ผมน่าจะล้านล้านเท่าไหร่ล้านห้าหมื่นสี่หมื่นหกเองล้านสี่หมื่นหก ยึดยึดลำบากอยู่นิดนึง โดยเฉพาะด่านเนี่ยลำบากมากเริ่มต้นที่ปีแค่ห้าสิบ พยายามเคลียร์ตัวตัวที่เป็น monster สีม่วงนะทุกคนเพราะมัน drop หินผลึก ทุกตัวเลย ยิ่งตัวทหารนี่ฆ่าง่ายมาก อ่ะก็ยึดเหมืองแปดค่อนข้างสบายแล้วอย่างนี้ แต่ก็จะติดขัดตัวที่ถูกลดสถานะยิ่งตัวละครยิ่งแล้วใหญ่เลยทุกคน เดี๋ยวหาก่อนมันจะมีตัวละครที่แบบถูกตัด damage ออกเยอะอย่างนี้ตัวไลล่า เดี๋ยวด่านอื่นอันนี้ก็ไลล่า อันนี้ต้านสถานะเหมือนกันเลยสไนกับสไนกับอะไรนะสไนกับ บาซูก้า ก็ไม่ใช่ว่าจะยึดได้ทุกด่านนะบางด่านก็ยากเกิน อย่างด่านนี้ไม่แน่ใจด้วยว่าจะยึดได้หรือเปล่า เหมือนด่านนี้จะยากนะ ยากตัวไอตัวเครื่องบินรบนี่แหละบินไปบินมาเนี่ย ฆ่ายากด้วย ถึกก็ถึกเหลือเกิน เหลือยี่สิบสี่วิ ทันไหมนี่ ฝูงบินข้างบนเลือดยังไม่ถึงครึ่งเลยทุกคน สิบวิสุดท้าย อืม โอ้โห อันนี้มาจบแล้วทุกคน ยากเลย รถถังอันนี้มาพัง ด่านนี้ก็ยากพอสมควร เพราะมีฝูงบิน กำจัดค่อนข้างยากนะทุกคน ด้วยค่า บี พี damage ยังไม่ได้เยอะเกินขนาดนั้น อย่างนี้ก็ต้องเปลี่ยนด่าน เปลี่ยนเหมือง อันนี้สถานะอะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้เป็นเกาะ แนะนำด่านนี้นะทุกคน ถ้าเจอพวกเกาะไอ้สีม่วงเนี่ย เกาะมันจะค่อนข้างเยอะ แนะนำวิธีเล่นก็คือใช้ตัวปืนกลเนี่ยเป็นตัวหลัก ปืนอื่นรู้สึกจะสลายเกาะได้ยากกว่าปืนกลนะ ปืนกลกับ ปืนกลธรรมดากับไอตัว Gatling เนี่ยสลายเกาะง่ายสุดแล้วตั้งแต่เล่นมา ถ้าเป็นไปได้แกตลิงเนี่ยน่าจะง่ายกว่านะ ในการยิงเนี่ยจะสลายเกาะได้เร็วกว่าด้วย ถ้าด่านนี้ใครเอาปืน snipe shotgun หรือปืนไฟปืนอะไรที่ไม่ใช่ปืนกลอะลงลำบากแน่ทุกคน สลายเกาะยากมาก ต้องใช้ปืนกลสลาย แล้วยิ่งให้บอทถือนะ พังมันไม่ยิงด้วย เพราะฉะนั้นด่านนี้เราต้องใช้ปืนกลเป็นตัวหลักถือเองด้วย เพราะบอทจะไม่ค่อยฉลาดเหมือนคนเล่นเท่าไหร่ อันนี้ไม่ถึงสามดาว แต่มาไม่หยุดเลย โอเค ผ่านแล้วหนึ่ง ชุดสำรองผ่าน ต่อไปชุดหลัก ชุดหลักก็จะเป็นตัว ตัวนาเดียถือ Gatling นะทุกคน อันนี้จะไม่เอาตัวสกาเลตลง ถ้าเอาสกาเลตลงก็ไม่ผ่านทุกคน สลายเกาะไม่ได้ เออ ทุกคน Gatling ดีกว่าปืนกลธรรมดาด้วย ลดเกาะได้เร็วมากอะ ด่านนี้ใครไม่ใช้ปืนกลนะ พังทุกคนยังไงก็ไม่ผ่าน มี Gatling แล้วยิ่งดีมากเลย โอ้โห ด่านนี้ ด่านนี้แพ้ทาง Gatling ก็หลักๆประมาณนี้ทุกคน จะยึดเหมืองแปดก็ดูค่าสถานะของแต่ละด่านดีๆนะทุกคน เพราะจะมีลด damage อะไรค่อนข้างต่างกัน เอาล่ะทุกคนคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกัน ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แต่ถ้าคุณเคก็อย่าลืมฝากกด subscribe ให้ด้วยนะฮะ